อู้ ดอกนี้ครับสี่แปดสี่ไหลอีกไหม โคตรสวย สาระโอ้โหโคตรสวยต่ำกว่าพันห้านะ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ อุ้ยแบบนี้อีกแล้วโอ้โหแมวแม่งมาทำงานโคตรบ่อย คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพกเงินมาสามร้อยเพื่อที่จะมาเล่นเกม Lucky Neko นะครับจะรอดไม่รอดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะครับพี่เขือก็จะขอใช้เทคนิค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะฮะ สามร้อยเล่น bet สามบาท ไปลุยกันครับ เปิดมาได้สวยครับกำไรแล้วยี่สิบสี่บาท มันต้องไปอีกได้มันต้องไปได้อีกไปอีกได้อะไรวะ พักนี้ลิ้นลวนนะฮะใช้ลิ้นเยอะไปหน่อย เฮ้ยกำไรห้าสิบบาทแล้ววะทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับเทคนิคนี้อมตะที่สุดแล้วเล่นดีที่สุดแล้วตั้งแต่เคยลองมานั่นไงเข้า free game หมุนยังไม่ถึงยี่สิบรอบเลยนะฮะเข้า free game ไปแล้วครับทุกคน น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีนะเวลาที่พี่เขือเล่นเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีสิบหกนาทีนะครับ เวลานี้นะ ที่เล่นอยู่นะครับโอ้โหโคตรสวย สวยมาก มาห้าร้อยมาจะเล่นเบ็ดห้าละ ตัดเท่ากับแตก ไหลปุยลุยไป ตัดเท่ากับแตก สวยอยู่นะ เออโคตรสวยเลย อือเปลี่ยนเป็นกองแล้วกูจะลุ้นยังไงวะ ลุ้นยากอ่ะ ห้าร้อยแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเล่นเบ็ดห้านะครับออกจากฟรีเกม ไหลได้ดี โอ้โหโคตรสวยแล้วก็ ไหลได้ดีมากโอ้โหดอกนี้ bet เจ็ดเลยทุกคน เอาเดี๋ยวออกไปเล่น bet เจ็ดครับ มาได้สวยมากครับโอ้โห สองที่สุดท้ายครับ โอ้โหไอมอน แถวแรกถ้ามาเป็นพันอะ แล้วก็แมวแถวสองโอ้โห สี่ร้อยสิบสามบาท อยู่ที่เจ็ดร้อยอ่ะขึ้น bet เจ็ดครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะอย่าลืมนะ bet เจ็ด bet เจ็ดได้ลุ้น free game อีกแล้ว เอาไหม เอา ไหมอ่ะโอ้เกือบรอบนี้ต้องเข้า เอาโคมมาก่อน โอ้โห ให้กูลุ้นเฮือ พัดไป ไม่ได้ อืมวายหน้าแตกชิบหาย สิบมา ไม่ได้ เฮ้ย ลงอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ย เออ โอ้โห แม่งล่างตั้งแต่เจ็ดร้อยยันหกร้อยโอเค ตัวคุณไปไหนหมดโอ้โหตัวคุณไปไหนหมด เออ ขึ้นมาแปดร้อยแล้วครับทุกคนไปขยับเบ็ดกัน ขยับเบ็ดแปดนะ อู้ ดอกนี้ครับสี่แปดสี่ไหลอีกไหม โคตรสวย สาระโอ้โหสวยเต็มคาราเบล ลุ้น free game ด้วย ลุ้น free game ด้วยเข้าเหอะ bet แปดเข้าเหอะ โอ้โหแม่งไม่เข้า โอ้โหโคตรสวยครับพันเก้าอ่ะเล่น bet สิบมันไม่มี bet สิบเก้าบาทนะ เดี๋ยวขึ้นสองพันเราค่อยขึ้น bet ยี่ครับทุกคน แต่จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ สาลาย สิบอีก สาลาย ไม่มีนะฮะ สองพันไป โอ้โห เอ๊ะมา สวยงาม เฮ้ยพอหลังจาก bet เจ็ด bet แปดมาดีเว้ย ก่อนหน้านี้คือแม่งดึงอย่างเดียวเลยเย็ดเข้ เดี๋ยวถ้าได้ก้อนโตอีกรอบหนึ่งผมเลิกแต่ถ้าเหลือพันห้าผมจะเลิกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้กำไรนะครับถ้าเหลือพันห้าเลิกแต่ถ้าเกิดก้อนโตอีกรอบหนึ่งก็เลิกเลย ก้อนโตน่าจะสองพัน อะไรมาถึงก่อนก็เอาอันนั้นนะครับผมจะไม่ยอมต่ำกว่าพันห้านะ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ อุ้ยแบบนี้อีกแล้วโอ้โหแมวแม่งมาทำงานโคตรบ่อย โคตรบ่อยก็โต เลิกเลย โอ้เลิกเลย เลิกเลยครับสองพันแปดกำไรสองพันหก ขอเบ็ด ยี่สิบสักสิบรอบแล้วกันนะ เป็นยี่สิบสักสิบรอบแล้วกัน ไม่ทรงไม่ดีนะ ตรงแปลกๆนะ โอ้โหเกือบเข้า free game แม่งก็ไม่เข้าแต่เหมือนแม่งจะเข้า free game อ่ะสามตัวบ่อยมากอ่ะ อุ้ยสามตัวอีกแล้ว เข้าไหมเข้าเหอะ ไปไปต่อครับ เข้าเหอะเอาคิวมาก่อนแถวหนึ่ง เกือบเป็นสิบโอ้โหได้ลุ้น แต่ไม่เข้าอ่ะทุกคน อ่ะสองพันสองพันสองพันแปดแล้ว สามพันเลิก สามพันเลิกสองพันเก้าห้าสิบสี่ ก็แม่งไม่ถึงอีก สามพันเลิก ถึงไหม หาอีกสิบกว่าบาทยังไม่ได้อีกเหรอ ได้ละมั้ง เออสามพันแล้ว โอเคเลิกเลย โอเคครับสำหรับวันนี้งบสองร้อยเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนกับเกม Lucky Neko ก็ยังได้ผลอยู่นะได้กำไรไป สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกำขี้ดีกว่ากำตดเลิกก่อนได้เปรียบได้ตังค์แน่ๆโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดอะไรสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะมันจะได้ไปเตือนที่เพื่อนๆนะครับไปแล้วครับ